ถ้าจะมีสิ่งประดิษฐ์สักหนึ่งอย่างนะครับที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์มนุษยชาติทั้งในแง่ของสงคราม วิทยาศาสตร์ และการขยายอำนาจของอารยธรรม ดินปืนนะครับคือคำตอบที่ทรงพลังอย่างไม่มีข้อกังขา ดินปืนนะครับอาจดูธรรมดาเป็นเพียงผงแป้งสีดำที่จุดไฟแล้วเกิดแรงระเบิด แต่เบื้องหลังของมันนะครับคือเรื่องราวที่ครอบคลุมหลายศตวรรษ จากนักเล่นแร่แปรธาตุนะครับในจีนโบราณ จนถึงการล่าอาณานิคมของโลกตะวันตก มันคือประกายไฟนะครับที่เผาไหม้กำแพงเมืองก่อเกิดจักรวรรดิและการจารึกประวัติศาสตร์ใหม่ เรื่องราวของดินปืนนะครับเริ่มขึ้นมาราวๆประมาณปีคศ 850 ในช่วงราชวงศ์ถังประเทศจีนนะครับเหล่านักเล่นแร่แปรธาตุนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อเต๋าพยายามคิดค้นยาอายุวัฒนะนะครับที่เชื่อว่าจะทำให้มนุษย์เป็นอมตะ แต่ผลที่ได้นะครับกลับไม่ใช่ยาแห่งชีวิต หากแต่คือไฟนะครับที่ควบคุมไม่ได้ พวกเขานะครับผสมดินประสิวหรือโพแทสเซียมไนเตรตนะครับถ่านไม้และกำมะถัน และพบว่านะครับเมื่อจุดไฟ ส่วนผสมนี้นะครับจะระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง และนี่นะครับคือสูตรดั้งเดิมของสิ่งที่ต่อมาจะถูกเรียกว่าดินปืน หรือในภาษาจีนนะครับคือหัวเหยา ยาแห่งไฟ ดินปืนในยุคแรกนะครับไม่ได้ถูกใช้เพื่อสงครามโดยตรง แต่ถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาและดอกไม้ไฟ เพื่อแสดงถึงพลังที่เหนือธรรมชาติ ภายในเวลาไม่นานนะครับรัฐบาลจีนเริ่มเห็นศักยภาพของดินปืนในด้านการทหาร จึงได้พัฒนามันให้กลายเป็นอาวุธ เช่นหอกไฟ รวมถึงระเบิดมือแบบโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ขนาดเล็กนะครับและอาวุธยุทธภัณฑ์ต่างๆ ในประวัติศาสตร์นะครับมีบันทึกว่าจีนใช้ดินปืนในการรบครั้งใหญ่หลาย ๆ ครั้ง เช่นการต่อต้านชาวมองโกนะครับในช่วงราชวงศ์ซ่ง และต่อมานะครับดินปืนได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์สงครามจีนอย่างถาวร ดินปืนนะครับไม่ได้หยุดอยู่แต่ในจีน มันเดินทางผ่านเส้นทางสายไหมไปยังโลกอาหรับ และจากนั้นนะครับเข้าสู่ยุโรปในช่วงปลายศตวรรษที่ 13 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับนักประดิษฐ์ชาวอาหรับก็เริ่มศึกษาดินปืนอย่างจริงจัง และเป็นผู้บันทึกสูตรผสมอย่างเป็นระบบนะครับในตำราวิทยาศาสตร์ยุคกลาง ส่วนในยุโรปนะครับก็ไม่แพ้กัน ดินปืนถูกพัฒนาอย่างรวดเร็วเพื่อการทหารเช่นกัน ในศตวรรษที่ 14 นะครับคือยุคของปืนใหญ่และปืนยิงหอก ซึ่งดินปืนเหล่านี้นะครับได้เปลี่ยนวิธีการทำสงครามไปอย่างสิ้นเชิง เมืองที่เคยล้อมไม่ได้ กำแพงที่ไม่เคยพังกลับพังทลายด้วยลูกปืนใหญ่ ทหารที่เคยใช้ธนูนะครับก็หันมาจับปืน เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 15ถึง18 นะครับ ดินปืนกลายเป็นสิ่งที่จักรวรรดิไม่สามารถขาดได้ อังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน และโปรตุเกส ต่างใช้ดินปืนนะครับเป็นหัวใจของกองทัพ ขยายอำนาจไปยังอเมริกาใต้ แอฟริกา และเอเชีย การล่าอาณานิคมเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นได้ก็เพราะอำนาจของดินปืน ยกตัวอย่างในประวัติศาสตร์นะครับมีจักรวรรดิและอารยธรรมที่ใช้ดินปืนในการล่าอาณานิคม เช่น จักรวรรดิออตโตมัน ราชวงศ์โมกุลในอินเดีย จักรวรรดิซาฟาวิดนะครับในเปอร์เซีย ทั้งหมดนี้นะครับใช้ปืนใหญ่และปืนไฟเป็นหัวใจของกองทัพ ในศตวรรษที่ 19 นะครับ นักวิทยาศาสตร์เริ่มค้นพบว่าดินปืนแบบเก่านะครับมีข้อจำกัด เช่นเผาไหม้ไม่หมด ทิ้งคราบดำและมีกลิ่นฉุน จึงได้คิดค้นนะครับดินปืนไร้ควัน หรือ smokeless powder นะครับที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าและปลอดภัยกว่า ดินปืนไร้ควันนี้นะครับใช้ไนโตรเซลลูโคสเป็นสารหลัก เป็นผลพลอยได้จากการพัฒนาเคมีอินทรีย์นะครับและกลายเป็นมาตรฐานของอาวุธสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นปืนพก ปืนกล หรือปืนใหญ่ในสงครามโลก แม้ดินปืนนะครับจะมีภาพจำว่าเป็นเครื่องมือแห่งความตายนะครับแต่มันก็มีอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ดินปืนนะครับถูกนำมาใช้ในงานสร้างอุโมงค์ งานเหมือง รวมไปถึงการสร้างสรรค์งานบันเทิงหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นดอกไม้ไฟ พลุสำหรับงานเฉลิมฉลองสำคัญทั่วโลก เป็นยังไงกันบ้างครับ จากสูตรยาอายุวัฒนะนะครับในตำราโบราณ กลายเป็นผงระเบิดที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ ดินปืนนะครับคือสัญลักษณ์ของความรู้ทางวิทยาศาสตร์อำนาจ และความย้อนแย้งของมนุษย์ เพราะในขณะที่เราพยายามสร้างเพื่อชีวิตนะครับ พวกเราก็ได้สร้างเครื่องจักรที่ทำลายชีวิตได้ในขณะเดียวกัน คำถามที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือนะครับหลังจากดินปืน อะไรจะเป็นระเบิดลูกใหม่นะครับที่เปลี่ยนโลกของเราอีกครั้ง หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ